กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตครับผมนะวันนี้เราอยู่กันที่
คลินิกทันตกรรมลัคกี้มีหรือว่าคลินิกทำฟันของหมอโบเอง
ขายของหน่อย นี่โลโก้ที่ขึ้นเลยเห็นไหมแค่ตบปุ๊บโลโก้ก็ขึ้นสุดยอดไปเลยเดี๋ยวไม่เชื่อกันนี่ข้างหลังอุปกรณ์ใช่ไหมนี่อยู่กันที่คลินิกนะตอนนี้บุกมาหาหมอโบใส่ชุดอย่างนี้คือตอนนี้ยังไม่ทำงาน
ใช่
นะครับเดี๋ยวนะ
มาหากันทุกช่วงระบาด
ใช่คือเราต้องมีการอัปเดตกันบ้างเพราะว่าวงการทันตกรรมกับวงการการแพทย์ก็ใกล้เคียงกัน
อ่า
เนาะทีนี้ครับประเด็นที่จะมาอัดวันนี้เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องฟันของพี่หมอนี่แหละนะครับเพราะว่ามีคนถามพี่หมอเยอะมากว่าพี่หมอเมื่อไหร่จะดัดฟันเสร็จดัดนานมาก
นานมาก
มากจริงแล้วก็เคยทำคลิปเกี่ยวกับดัดฟันไปแล้วเพียงแต่ว่ามันมีแบบปัญหาเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับเรื่องบุคคลนะฮะเลยต้องทำการลบคลิปนั้นทิ้งไปนะฮะเรามาเริ่มถ่ายคุยกับหมอโบดีกว่าว่าเรามาเจอกันแล้วทำฟันเกิดอะไรขึ้นบ้างเท้าความก่อนพี่หมอดัดฟันมาแล้ว2รอบนะ
ให้ดูรอบแรก
ทุกคนดูครับนี่คือฟันของพี่หมอรอบแรกนะครับนี่ที่มาอันนี้คือดัดเสร็จไปแล้ว1รอบนะอันนี้คือก่อนมาหาหมอโบนี่คือเป็นสภาพฟันที่ดัดไปแล้ว2ปีด้วยนะแล้วถอดเหล็กดัดฟันแล้วเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับแต่ว่ามีปัญหาระหว่างทางก็คือตัวเองรู้สึกว่ารีเทนเนอร์ตัวเองอะแตกประมาณ5อันก็คิดว่าไม่เคยเอาออกมาแบบเอาไว้ข้างนอกหรือว่ามาเล่นอะไรพวกนี้นะฮะนี่ทุกคนดูซี่ที่มีปัญหาจริงที่มาหาหมอโบนะครับมันคือซี่นี้ครับพอพี่หมอรู้สึกว่ามันโยกมากมันรู้สึกเหมือนกับไม่ค่อยเสถียรมีความรู้สึกว่ามันกำลังจะหลุดออกมานะฮะ
อืม ซึ่งมันไม่ใช่แค่ความรู้สึก
แต่ว่ามันเป็นยังไง
<laughs> มันกำลังจะหลุดออกมา
มันรู้มาจริงๆใช่ไหมหมอโบช่วยอธิบายเรื่องฟันตรงนี้หน่อยได้ไหมว่ามันอะไรยังไงบ้าง
คือฟันซี่เนี้ยมันสบผิดปกติเห็นไหมว่าฟันทั้งซี่เลยของข้างบนมันออกมาข้างนอกฟันล่างคือปกติฟันคนเราก็ควรจะสบกันแบบนี้เนาะพออันนี้มันออกมาทั้งซี่ข้างล่างเนี้ยมันก็เลยเหมือนทำให้แถวช่วงเนี้ยคือหนึ่งคือพอฟันมันบดเคี้ยวอะนะฟันล่างมันก็ทิ่มทิ่มทิ่มข้างบนเหมือนมันแบบ
ฟันกระแทก
ใช่มันไปกระแทกอ่ะมันก็เลยทำให้ซี่เนี้ยยิ่งอ่อนแอแล้วก็การทำความสะอาดยากเพราะว่ามันซ้อนเนี่ยเห็นไหม
อ่า
มันซ้อนกันพอทำความสะอาดยากปุ๊บโรคอะไรตามมาก็คือโรคเหงือกเหงือกอักเสบเหงือกอักเสบมากๆเข้าปุ๊บกระดูกละลายตัว
อืม
กระดูกข้างบนละลายตัวละลายตัวมันก็เลยทำให้ฟันมันเริ่มโยกซี่เนี้ยเป็นปัญหาหนักมากเลยแล้วก็ซี่เนี้ยอยู่ข้างกันก็คือเป็นมาด้วยกันแต่ซี่เนี้ยหนักสุดเหมือนทีนี้หมอก่อนหน้าที่จะเจอหมอโบเนี่ยเขาก็เลย
อ่า อืม
plan ว่าโอ๊ยซี่เนี้ยไม่ไหวแล้วแหละ
น่าจะต้องถอน
ใช่คือเอ็กซเรย์แล้วกระดูกแบบว่าแทบไม่เหลือแล้วเขาก็เลยต้องเอาออกแล้วก็เลยแบบพยายามจะปิดช่องตรงนี้ที่เอาออกแต่ว่าทีเนี้ยต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าการปิดช่องข้างเดียวอย่างเงี้ยคือยากมากแล้วก็นานแล้วก็นั่นคือปัญหาที่หมอโอ๊ตเจอตอนนี้ก็คือเมื่อไหร่จะจัดเสร็จ
<laughs> โดนถอน ถูก
เพราะว่ามันเป็นข้างเดียวอ่ะทุกคนคือถ้าสมมุติว่าเรามีช่องสองข้างใช่ไหมเขาก็จะดึงฟันหน้ากับฟันหลังสองข้างดึงวุ๊บมันก็จะปึ๊บเข้าไป
อ่า อ่า
แต่พอข้างเดียวแล้วเนี่ยอันนี้ยากแล้วเพราะว่าเหมือนเราต้องทำยังไงก็ได้ให้ข้างเนี้ยมันไม่ได้ขยับแต่เราอยากจะขยับแค่ข้างเนี้ย
อ่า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 ก็เลยเป็นความยากขึ้นมา
แรงก็คือดึงเยอะไม่ได้เพราะว่าฟันก็มีปัญหาอยู่แล้วใช้แรงเยอะก็ไม่ได้
อืม
<laughs> ไม่งั้นมันก็จะยิ่งแบบโยกง่ายกว่าเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องใช้แบบเขาเรียกว่า
อ่า
light force ก็คือแบบแรงแบบน้อยๆหน่อย
อ่าใช้แรงน้อยๆนิดนึงก็เลยดัดนาน
ใช
นิด่นึงคือทุกคนที่เม้นบอกว่าพี่หมอดัดฟันแฟชั่นไหมไม่ใช่แฟชั่นไม่ได้อยากดัดแต่คือมันมีปัญหาเลยต้องดัดนะฮะการดัดฟันที่หลายคนชอบคุยกันว่าเฮ้ยพี่หมอดัดฟันแฟชั่นดีไหม
อืม
การดัดฟันคือการรักษา
no ใช
อ่า
่
ถ้าไม่มีปัญหาไม่ต้องไปยุ่งกับฟันมัน
อย่าหาทำ
ถูกนะฮะแล้วถามหมอโบว่า
อืม
แล้วอย่างที่อันนี้แบบให้เราคาดเดาจากอดีตที่ฉันอะ
อืม
รีเทนเนอร์หักปกติรีเทนเนอร์มันหักง่ายขนาดเลยไหม
อืม ไม่เคยเจอมาก่อนว่าหักกี่รอบนะ
ห้ารอบ
ไม่เคยเจอมาก่อนอันนี้คือน่าจะเป็นคนแรกเลย
โดนครั้งละ1,500 1,500 1,500แบบจนกระทั่งหมอถามว่ามาอีกแล้วเหรอแต่ว่าสาบานว่าไม่เคยแบบหักนี่คือไม่ใช่เอาถอดมาตอนกินข้าวแล้วก็นั่งทับอะไรไม่เคยอย่างนั้น
อ่า
หักในปาก
เพราะว่าของโอ๊ตอะมีปัญหาเรื่องฟันสึกเยอะน่าจะแบบนอนกัดฟันหรือว่า
อ่าใช่มันหักตอนที่ตื่นนอน
อ่านั่นแหละก็คือนอนกัดฟันแบบบดบดบดขยี้ขยี้ตอนนอน
อ่า
<laughs> พอคนไข้ที่ฟันสึกเยอะๆเนี่ยเหมือนมันมีพื้นที่น้อยอ่ะให้ลวดมันผ่านนะคะทุกคนระหว่างซอกฟันอ่ะมันมีพื้นที่น้อยให้ลวดมันผ่านมันก็เลยเหมือนแบบกัดชนลวดแล้วก็แบบขยี้ขยี้ก็เลยหักง่าย
อืม มัน อ่า เข้าใจก็เป็นสาเหตุว่าทำไมยังดัดไม่เสร็จสักทีดัดไปดัดมาสภาพเป็นไงบ้างฮะ
สภาพตอนนี้โมเดลขาวตะเกียคือแรกเริ่มเลยปัญหาที่หมอโอ๊ตมีก็คือซี่หนึ่งมันพลุบออกมาข้างนอก
อ่านึกออกเห็นภาพไป
ส่วนอันนี้คือตอนที่มาหาหมอโบครั้งแรกคือจะเป็นแบบนี้อันนี้มีรอยดินสอขีดเยอะหน่อยเพราะว่าต้องทำให้รู้ว่าสบฟันในปากเป็นแบบไหนเพราะตอนนี้เขาสบแบบไม่ค่อยสบอะคือข้างหลังเขามีตัวเติมอยู่อะทุกคนเดี๋ยวต้องส่องดูจากฝั่งนี้จะเห็นหรือเปล่าฟันมันไม่ได้ชิดกันนะแต่มันมีไอ้เป็นก้อนๆอะ
อ่าอ่า
ก้อนใหญ่มากเลยตรงเนี้ย อันนี้คือตัวเติมฟันข้างในที่
อ๋ออุปกรณ์
เขาได้รับการเติมมาใช่เพราะว่าเหมือนแบบว่าหมอท่านเดิมก็คล้ายๆกันว่าเขากลัวฟันหน้าชนกันแล้วมันจะหลุดอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าทีเนี้ยตอนเนี้ยของเราอะที่เรามาแก้ต่อเนี่ยก็คือพยายามแก้ต่อให้ฟันหน้าหายสบลึกและณปัจจุบันหมอโอ๊ตเลยได้รับการปลดอิสรภาพจากก้อนนี้ออกไปแล้ว
อ๋อ อ่า
ก็คือเริ่มเคี้ยวข้าวด้วยฟันตัวเองได้แล้ว
งั้นเราถามว่าอนาคตฟันเราพอจะยังมีทางรอดไหมฮะ
<laughs> หมายถึงซี่ไหนซี่ที่โยกอยู่แล้ว
ใช่ที่ได้โยกอยู่
มันก็ต้องดูตามณปัจจุบันว่ารักษาดีไหมแปรงฟันไหมขัดฟัน
อ่า โอเค
แล้วก็แบบขูดหินปูนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นพวกโรคพวกนี้คือมันต้องเหมือนแบบอยู่ในมือหมอตลอดเวลามันต้อง
อ่า
control มันต้องควบคุมตลอดเวลาถ้าแบบ
อ่า
เผลอไปนิดนึงหรือว่าเริ่มทำความสะอาดไม่ดีเมื่อไหร่มันพร้อมที่จะเป็นไปมากขึ้นค่ะพวกโรคเหงือกพวกนี้
ครับนี่คือสาเหตุที่ว่าทำไมต้องดัดฟันนานนะฮะ
ใช
ทีนี้อีกคำถามหนึ่งที่คนเขาถามมาเกี่ยวกับเรื่องหลังดัดฟันเสร็จเพราะพี่หมอมีประสบการณ์ทั้งดัดอยู่และก็ดัดเสร็จแล้วเพราะนี่คือรอบที่สองแล้ว
่ อืม อ่า อ่า
เรื่องรีเทนเนอร์ครับเมื่อกี้ก่อนที่จะอัดได้แอบคุยกับหมอโบนิดนึงก็เพิ่งรู้ว่าตัวเองอะดูแลรีเทนเนอร์ไม่ถูกต้อง <laughs> เคยเห็นเขาแบบใส่พวกถ้วยเอาไว้ใช่ไหมแล้วรีเทนเนอร์แช่
<laughs> ก็คือ ต้องแช่น้ำ
ก็เลยแช่เฉยๆแช่แค่น้ำเฉยๆ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า
เยี่ยมมาก
<laughs> ก็ไม่รู้ไงก็ถอดเสร็จแล้วเราก็แช่น้ำเอาไว้ก็ไม่เคยแปรงฟันใส่มันยังไม่เคยนะ ไม่รู้ไอ้นี่ตอนสมัยเด็กๆไม่รู้ไง
<laughs> อ๋อ รีเทนเนอร์หมอโอ๊ตน่าสงสารนะ
แล้วก็คือแบบไม่รู้ว่าต้องทำความสะอาดอะไรยังไงบ้างไอ้ถามหน่อยสำหรับคนที่ดัดฟันเสร็จแล้วรีเทนเนอร์ปกติเขาควรต้องดูแลยังไงมันบ้าง
<laughs> ก็คือรายวันเลยเนี่ยเขาต้องทำความสะอาดด้วยแปรงสีฟันเราเนี่ยแหละแปรงขนนุ่มเนาะกับน้ำสบู่
จะเป็นต้องยาสีฟันไหมหรือว่าแค่สบู่ก็พอ
ไม่ให้ใช้ยาสีฟัน
ทำไมถึงห้ามใช้ยาสีฟัน
ยาสีฟันมันมีผงขัดอ่ะมันจะมีเม็ดกรึบกรึบกรึบใช่ไหมเวลาที่เราแปรงฟัน
อ่า
ผงขัดนั้นอ่ะมันถ้าไปขัดตรงที่รีเทนเนอร์รีเทนเนอร์มันเป็นเหมือนแบบพลาสติกอ่ะพลาสติกรูปแบบหนึ่งมันไม่ใช่เหมือนเนื้อฟันเราอ่ะ
อ่า เป็นโพลิเมอร์เอาว่าง่าย
ใช่ใช่ทีนี้มันจะเป็นรอยได้ง่าย
ๆอ่า
ไอผงขัดนั้นมันจะทำให้ตัวนี้เป็นรอยพอมันเป็นรอยมากขึ้นแปลว่าผิวมันไม่เรียบเนี่ยมันก็จะเริ่มเก็บสะสมสิ่งสกปรกได้ง่ายขึ้น
อ๋อกลายเป็นว่าบางคนที่เข้าใจว่าเฮ้ยใช้ยาสีฟันเลยสะอาดชัวร์ไม่ดี
กลิ่น ที่รีเทนเนอร์ก็จะ ใช่เคยเจอของคนไข้ท่านหนึ่งคือเป็นรอยแบบแปรงแบบอย่างเงี้ยเลยอะ
<laughs>
เป็นรอยขีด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 อย่างเงี้ยบนรีเทนเนอร์
นี่ไงของฉันดีไม่มีรอยเลยเลย
อ๋อเพราะว่าไม่เคยแปรงเลย <laughs>
ไม่เคยแปรงมัน <laughs> แล้วนอกจากพวกนี้มีวิธีไหนอีกบ้างที่เขาใช้กัน
ก็ถ้าเป็นแบบอันนั้นนะคือรายวันก็คือเราควรที่จะแปรงด้วยน้ำสบู่แต่ถ้าเป็นแบบรายอาทิตย์อาจจะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ก็คืออาจจะใช้เป็นพวกเม็ดฟู่คล้ายๆ
อ่าอ่าอ่า เม็ดฟู
ใช่คล้ายๆคนที่มีฟันปลอมแล้วเขาแช่ฟันปลอมนั่นเอง
อีเม็ดฟูคืออะไรนี่คือคำถามอยากรู้มาก
อีเม็ดฟู่คืออะไรขัด
ไม่ใช่อีโนใช่ไหม <laughs> ไม่ใช่
ไม่ใช่อีโนแต่ว่าใช่แต่ว่าพอมันลงน้ำปุ๊บแล้วมันจะเป็นฟองอ่ะแล้วมันเหมือน
หนอเป็นฟองฟูฟู
ใช่แล้วมันเหมือนสารเคมีของมันไอ้ตรงนั้นอ่ะมันจะทำให้เหมือนแบบพวกสิ่งสกปรกที่มันเริ่มเกาะแข็งในรีเทนเนอร์เราอ่ะคือรีเทนเนอร์เรามันจะคล้ายๆฟันเราเนี่ยแหละถ้าเราทำความสะอาดไม่ได้ดีมันก็จะเริ่มเหมือนมีหินปูนอ่ะ
อ๋อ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  อ่ามีของคุณเกาะมีนั่นมีนี่มาเกาะ
เออมันมีแข็งแข็งขาวๆอ่ะเออใช่ไอตัวสารพวกเนี้ยมันจะสามารถทำให้ไอตัวสิ่งสกปรกบนรีเทนเนอร์เราที่แข็งแล้วมันแบบนิ่มได้
อ๋อ จำได้แล้ว ที่ฉันมีขาวๆอย่างนั้นแต่ฉันเคยไม่เอาไม่ออก
อย่าเอามาออกกล้องเลยเนาะสงสารคนดู
ไม่เอาไม่ออกจริงๆอันนั้นอ่ะคือแบบก็สงสัยอยู่ว่าอะไรวะแล้วก็มีกลิ่นค่อนข้างแรงด้วย
อ่า ก็ทีนี้พอตรงนั้นมันนิ่มมันดีขึ้นแล้วเขาก็จะเหมือนแปรงซ้ำต่ออีกหน่อยมันก็จะสะอาดวิ้ง
อ๋อ
มากขึ้นกว่า
ก็คือจริงๆแล้วเม็ดฟูก็ควรใช้อยู่เพราะว่ามันทำให้คราบสกปรกหรือว่าอะไรพวกเนี้ยมันหลุดออกทำความสะอาดได้ง่ายขึ้นถูกไหม่เข้าใจแหละว่ามันมีหลายคนที่มีนิสัยเหมือนคล้ายๆฉัน
ใช อ้าว
ก็คือเป็นพวกขี้เกียจลืมบ้างไม่ค่อยทำความสะอาดบ้างบางคนฟันยังไม่แปรงเลยก่อนนอนก็มี <laughs> หมอฟันก็เลยเหนื่อยอย่างนี้ไง
<sighs>
ที่ถามเรื่องไอ้พวกเม็ดฟูเม็ดฟูอย่างเงี้ยเพราะว่าพี่สาวเคยฝากซื้อ
ทำไมไม่ทำตามพี่สาวบ้าง
ฮะไม่รู้ไงพี่สาวเคยฝากซื้ออันนี้ก็บอกซื้อทำไมอ่ะใช่ฟันปลอมเหรออะไรอย่างเงี้ยก็แบบไม่รู้ก็เลยไปซื้อมาอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็คืออ๋อเพิ่งรู้วันนี้ว่าจริงๆแล้วคือมันเอาไว้ดูแลพวกรีเทนเนอร์
ใช่ทำความสะอาดพวกถอดได้อุปกรณ์ถอดได้ในปากเราอะได้หมดเลยเออพวกแบบว่าใครที่แบบต้องใส่เฝือกสบฟัน
ทั้งหมดเลย
พวกนอนกัดฟันต้องใส่เฝือกสบฟันตรงนั้นก็ทำได้แช่ได้เหมือนกัน
อ๋อใช่เหมือนกัน
เออ
งั้นโดยสรุปคร่าวๆคือใครที่คิดว่าจะทำความสะอาดรายวันได้ไม่ดีหรือว่าได้ไม่อิ่มพอนะฮะก็โอเคน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนั่นแหละฮะวันนี้ก็โอเคทุกคนน่าจะได้เห็นภาพรวมนะฮะไทม์ไลน์ของการดัดฟันว่าเฮ้ยจริงๆแล้วดัดฟันอ่ะเราไม่ได้ดัดเพื่อแฟชั่นนะรอมีปัญหาจริงๆถึงค่อยมาดัดอยู่ๆเอาอุปกรณ์มาติดเต็มปากเลยไม่สนุกนะ
อืม ใช่ ใช
ไม่ได้สนุกเลยถามว่าบางคนปวดใช่บางคนก็ปวดจนแบบหลายวันเลยกว่าจะแบบเลิกกลับมากินข้าวได้แต่ว่าพี่หมอเป็นคนที่ถึกบึกบึนอยู่แล้วบวกกับว่าที่หมอบอกเล่าว่าเราดึงแบบ
่
light force ใช่ไหมก็คือดึงแบบเบาๆมันเลยไม่ได้ปวดมากอะไรขนาดนั้นพี่หมอก็เลยไม่ได้รู้สึกถึงอุปสรรคในการกินข้าวแต่อย่างใดเลยนะฮะนั่นแหละส่วนว่าดัดกี่ปีกี่ปีอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแผนการรักษาของคุณหมอ
ใช่แรงน้อยๆใช่ขึ้นอยู่กับเคส
แนะนำว่าลองถามคุณหมอเลยดีกว่าว่าเอ้คุณหมอเขาวางแผนยังไงคิดว่าประมาณอะกี่ปีแต่ว่ามันประมาณก็คือประมาณนะเว้ยมันไม่ใช่แบบบอกว่า2ปีแล้วแบบเป๊ะ2ปีแล้วบอก2ปีครึ่งแล้วยังไม่เสร็จเลยว่าหมอไม่ใช่
เนี่ยสงสารรุ่นโควิดมากอะ
เพราะเราไม่
<laughs> โควิดมาอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบยืดออกไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ดัดยาวนาน ถูกแล้วบางทีการมาหาหมอไม่ได้สม่ำเสมอหมอนัดทุกเดือน
ใช่
2-3 เดือนโผล่มาทีครึ่งปีโผล่มาทีอีนี้ก็เคยหายไปนานคือหายไปจนลืมว่าเออฉันมีนัดกับหมอฟันนี่หว่า
อืม แต่ความรู้สึกคือเหมือนเพิ่งทำไป
ถูกเพิ่งทำไป
<laughs> แต่จริงๆหายไปหลายเดือนแล้ว
มีช่วงนี้บอก6เดือนป่ะ
เออ
หายไป6เดือนอันนี้บอกเอ้า6เดือนแล้วเหรอรู้สึกว่าเพิ่งทำไปไม่นานนี่เองนะอะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าเคสทั่วไปเนี่ยนะคะควรหาหมอฟันทุก6 เดือนแต่ไม่ใช่เคสจัดฟันเข้าใจนะ
<laughs> โอเคจัดฟันก็ควรมาสม่ำเสมอตามที่หมอนัด
<laughs> อ่า
นั่นแหละครับทีนี้พอดัดฟันเสร็จปุ๊บระยะกี่ปีกี่ปีขึ้นกับแผนกับคุณหมอเราก็หลังดัดเสร็จก็มีความสำคัญในการดูแลอีกเพราะว่ารีเทนเนอร์เดี๋ยวรายละเอียดของรีเทนเนอร์ว่ามีกี่แบบกี่ประเภทยังไงบ้างเดี๋ยวจะแยกไปอีกคลิปหนึ่งไว้สำหรับอุปกรณ์รีเทนเนอร์อย่างเดียวเลย
อืม อืม โอเค
นะครับงั้นวันนี้เราลงแค่เรื่องของการดูแลแล้วกันว่าเนี่ยการแปรงฟันขณะดัดฟันสำคัญไหมขัดฟันสำคัญคนที่ดัดฟันเสร็จแล้วที่ฟังคลิปนี้อยู่ก็การแปรงทำความสะอาดห้ามใช้ยาสีฟันนะครับใช้น้ำสบู่สไลด์ได้หรือถ้าเกิดใครคิดว่าไม่มั่นใจในการทำความสะอาดตัวเองสามารถใช้พวกเม็ดฟู่
ใช่ ใช่เม็ดฟูทำความสะอาดฟันปลอม
ได้ ก็คือใส่แก้วปึ๊บลงไปแล้วก็หย่อนลงไป
ใช่
อ๋อโอเคก็นี่ครับสรุปคร่าวๆของเกี่ยวกับเรื่องราวของการดัดฟัน นะฮะที่เรายังใส่แมสคุยกันเพราะว่ายังอยู่ช่วงโควิดอยู่นะ <laughs> เราก็เลย
ใช่ค่ะ
ต้อง save ตัวเองนิดนึงโอเคครับถ้าเกิดใครชอบสาระในคลิปนี้นะครับแชร์ต่อไปให้คนที่คิดกำลังจะดัดฟันคนที่ดัดฟันอยู่และคนที่ดัดเสร็จแล้วนะครับก็กดไลค์กด Subscribe ช่องของพี่หมอแล้วก็พี่หมอโบด้วยนะครับนี่ช่องนี้ฮะ โบเดน MU
Yeah
นะฮะก็ไปติดตามกันได้สาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องจัดฟันก็อยู่ที่ช่องหมอโบนะครับแต่ว่าของเรานานๆทีก็จะมาวนเวียนมาเจอกันบ้างถ้าเกิดมันเป็นเรื่องที่เราจะต้องพูดคุยกัน
ใช่
นะอย่างเรื่องนี้ก็ฟันของพี่หมอเองนะฮะคือหลายคนชอบมาถามพี่หมอเกี่ยวกับเรื่องฟัน
อืม
แต่กูไม่ใช่ทันตแพทย์ไง
เป็นหมอเหมือนกันแต่ไม่ใช่หมอฟัน
ใช่ถูกเป็นหมอที่ดูแลระบบอื่นที่ไม่ใช่ฟัน
เออ
นะก็เลยเอาคำถามรวบรวมของน้องๆทั้งหมดเนี่ยเอามาเนี่ยนานๆทีมาเจอหมอโบแล้วก็รวบให้
ไม่แต่จริงๆคือน้องเขาเห็นหมอโอ๊ตรู้เยอะอะถามอะไรหมอโอ๊ตก็ตอบได้ไง
ใช่แต่ก็ไม่ใช่ทุกเรื่องไง
ยกเว้นการทำความสะอาดรีเทนเนอร์อ๋อตอนนี้ถามได้แล้วตอนนี้ถามได้แล้ว
<laughs> อันนั้นได้แล้วนี่รู้แล้วนี่รู้แล้วถ้าใครมีอะไรสงสัยก็มาที่ช่องของหมอโบได้เลย
ใช่ค่ะ
นะครับงั้นวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวในคลิปต่อไปอาจจะมี เรื่องของการบริหารคลินิก
อืม
เกี่ยวกับยุค New Normal ยุคที่โควิดมาแบบนี้ ซึ่งไม่รู้จะอยู่ไปอีกกี่ปี
ใช่
อยู่นานเนาะใช่ไหม
นาน นานเนอะ
นานเนาะ
อืม
โอเคงั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันว่าสไตล์ New Normal ของคลินิกเป็นอย่างไรไว้ติดตามกันครับผมวันนี้เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ